สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวเกษตรและเพื่อนๆทุกท่านพบกับผมตาทิศติดเกษตร วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆคุยเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไอ้น้ำแดงๆตัวนี้แหละครับที่ เห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับที่มีคนนิยมนำมาหมักใช้กันเองหรือว่ามีจำหน่ายทั่วไปในพวกร้านปุ๋ยหมักหรือร้านเกษตรอินทรีย์ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้มันเรียกสั้นๆนะครับในวงการทั่วโลกเลยนะว่า PSB หรือมีศัพท์ทางภาษาอังกฤษที่ว่า
Photosynthetic bacteria.
และเจ้าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่นะครับมันไม่ใช่นวัตกรรมใหม่บนโลกผมจะบอกว่ามันมีอยู่บนโลกมานานกว่ามนุษย์อีกครับมันเป็นแบคทีเรียที่อยู่คู่กับโลกนะครับมามากกว่า 3,000 ล้านปีแล้วโดยแบคทีเรียตัวนี้มันจะมีหน้าที่ในธรรมชาติของมันคือมันจะไปย่อยสลายสารอินทรีย์ในธรรมชาติแล้วปลดปล่อยออกมาเป็นพลังงานและสารอาหารที่จำเป็นไม่ใช่สำหรับสัตว์และคนนะครับแต่เป็นสำหรับพืชแล้วมันก็จะวนเวียนเป็นวัฏจักรพืชนั้นสัตว์ก็จะกินได้ด้วยเหมือนกันนับได้ว่าเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้เป็นตัวผลิตพลังงานให้กับโลกตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มาแล้วแล้วปัจจุบันวงการวิทยาศาสตร์เขาก็เริ่มวิจัยในการนำมันไปใช้ ประโยชน์ในด้านอื่นนอกจากการเป็นเกษตรกรรมเพราะอย่างที่รู้กันว่าในเชิงเกษตรกรรมตัวแบคทีเรียตัวนี้มันจะไปช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ในธรรมชาติได้ดีและจะปลดปล่อยเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นมีกรดอะมิโนที่จำเป็นและสารอาหารที่พืชนำไปใช้ได้ทันทีเลยมันเลยเป็นจุลินทรีย์และแบคทีเรียที่ดีต่อพืชแต่ปัจจุบันวงการวิทยาศาสตร์พยายามที่จะพลิกแพลงทั้งล่าสุดที่เคยได้ยินมาว่าวงการนาซาเขาก็ใช้แบคทีเรียตัวนี้นะครับในการวิจัยเพื่อนำไปสร้างอาณานิคมในดาวต่างๆด้วยเพราะว่าเจ้าแบคทีเรียตัวนี้มันมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าผลเสียมากมายเลยนะครับแต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกเรื่องนี้นะซึ่งหลักการทำงานของเจ้าแบคทีเรีย PSB ตัวนี้นะครับหรือถ้าคนไทยเขาจะเรียกจุลินทรีย์น้ำแดงหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับตัวแบคทีเรียมันนะครับจะใช้แสงแดดในกระบวนการหนึ่งของมันที่จะมีศัพท์เรียกเฉพาะนะค่อนข้างจะเข้าใจยากอยู่แต่ ทำความเข้าใจง่ายเลยคือ ตัวมันจะใช้แสงแดดแปลงเปลี่ยนพลังงาน ทำการกินสารอาหารอินทรีย์ต่างๆแล้วใช้แสงแดดในการช่วยเปลี่ยนพลังงานอินทรีย์นั้นเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อพืชก็คือผลพลอยได้ของมันนั่นเองโดยกระบวนการนี้ค่อนข้างจะคล้ายๆระบบโซลาร์เซลล์ของมนุษย์เรานะครับในการที่ระบบโซลาร์เซลล์เขาก็จะเปลี่ยนตัวพลังงานแล้วก็จะไปมีความเกี่ยวข้องกับอะตอมโซลาร์อะไรผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่หลักการจะคล้ายๆกันคือการเปลี่ยนพลังงานจากแสงนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้าแต่ในรูปของจุลินทรีย์ตัวนี้มันจะเปลี่ยนพลังงานแสงแดดมาเป็นรูปของกรดอะมิโนจำเป็นของพืชเลยสังเกตว่าทำไมเอาจุลินทรีย์ตัวนี้ไป ต้นไม้บางตัวบางชนิดก็มีความเจริญเติบโตแตกยอดแตกใบที่ดีนะครับ เพราะว่าสารอาหารเสริมจำเป็นบางตัวไม่ได้มีในขี้งัวหรือว่าขี้ไส้เดือนที่เราเคยใส่กันในปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แต่มันจะมีมากในการกระบวนการหมักของแบคทีเรียตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบคทีเรีย PSB ที่ผมกล่าวไปนั่นเองนะครับ หรือจะเรียกกันง่ายๆว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเอง โดยที่จุดเด่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าเทียบเหมือนโซลาร์เซลล์มันจะต่างกันตรงที่ว่ามันสามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่กลางวันการกระตุ้นของแสงแดดจะทำให้มันทำงานได้ดีกว่านะครับ แต่ในกลางคืนมันก็ยังคงมีประสิทธิภาพในการย่อยสลายสารอินทรีย์ และปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืช ซึ่งเรียกได้ว่าแบคทีเรียตัวนี้มัน ทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับ ผิดกับโซลาร์เซลล์ที่สามารถปลดปล่อยพลังงานได้แค่เฉพาะกลางวันนะ โดยถ้าเราเอาตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้นะครับ ทั้งการลดราก การฉีดพ่นทางใบ หรือว่าการไปผสมน้ำปลูกในระบบไฮโดรโปนิก หรือการไปใส่ในบ่อปลานะครับ ตัวนี้มันก็จะส่งผลมากมาย โดยผมจะยกตัวอย่างให้ฟังสั้นๆนะครับว่าถ้าเราเอาไปฉีดลดลงดิน ตัวนี้ช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ทำให้ดินจากที่มีความแข็งอ่อนนุ่มขึ้น และการเดินของรากก็จะดีขึ้น และผลพลอยได้ของมันก็จะมีทั้งเรื่องกรดอะมิโนจำเป็น สารอาหารจำเป็นของพืช ที่พืชจะได้รับในการเจริญเติบโตแตกใบที่ดีด้วย และตัว PSB ตัวนี้มันก็ไปช่วยกำจัดสารพิษบางอย่างในบ่อปลา เช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่อยู่ในน้ำซึ่งตัวนี้จะเป็นสารพิษที่ส่งผลต่อสัตว์น้ำและพืชน้ำได้ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน และตัวนี้จะไปช่วย ดับกลิ่นในบ่อ ปลาหรือว่าในนาข้าวโดยที่กระบวนการของมันไม่ใช่ไปดับกลิ่นโดยตรง แต่มันจะเป็นการไปแย่งแบคทีเรียตัวร้ายที่ก่อกำเนิดเป็นกลิ่นที่รุนแรงขึ้นมาตัวมันก็จะไปช่วยย่อยสลายได้ไวกว่าแบคทีเรียตัวอื่นนะครับ ในหลักการทำงานของมันที่ไปช่วยในการลดกลิ่นของสถานที่หมักหมมหรือว่าบ่อบำบัดหรือว่านาข้าวนะในตอนที่เราปล่อยฟางเน่า และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆแนะนำสูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมทำใช้ในสวนเกษตรของผมมาเป็นประจำตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ โดยเนี่ยเป็นน้ำแดงๆเข้มๆประมาณนี้เลย ซึ่งสูตรของผมก็จะไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะครับ แต่มันจะมีดีเทลเล็กๆ ที่ผมจะพูดไปในระหว่างการทำนะครับ เพื่อนๆลองไปรับชมกันเลย
สิ่งที่ผมจะใช้ก็นี่เลยไข่เป็ด1ใบนะครับ จากนั้นก็จะเป็นผงชูรส1ช้อนชา และก็กะปิ1ช้อนชานะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ประจำเลยก็ต้องเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์แน่นอนอยู่แล้ว ลืมอีกอย่างหนึ่งไปมันคือน้ำนะครับ 1.5 ลิตร ซึ่งจะเป็นน้ำที่ผมเอาน้ำบ่อน้ำห้วยมานะ แล้วจะอธิบายว่าทำไมผมเอาน้ำนี้มานะ เริ่มต้นผมก็จะเตรียมถ้วยมา1ใบก่อนนะครับ ละลายตัวที่ละลายยากที่สุดก็คือกะปิเลยนะ ผมจะใส่น้ำเปล่าไป1ช้อนโต๊ะนะครับ กับกะปิ1ช้อนชาโดยประมาณนะ ไอ้เจ้าตัวนี้เราต้องคนมากหน่อยเพื่อให้มันละลายนะครับ ตามด้วยชูรส1ช้อนชาเลย อย่าไปใส่มากนะครับ ชูรสมันไม่ดี เดี๋ยวมันจะมีความเป็นโซเดียมสูงไปนะครับ ในจุลินทรีย์มันจะไม่เกิดเอา แล้วจากนั้นพอละลายจนเรียบร้อยแล้วตอกไข่นะครับ ไม่จำเป็นต้องไข่สาวอย่างผมก็ได้ แต่ไม่ต้องเป็นไข่เน่านะคุณผู้ชม ละลายทุกอย่างให้เข้ากันดีๆนะ เพราะว่าบางครั้งการละลายไม่ทั่วถึงทำให้บางขวดมีปริมาณปุ๋ยที่ไม่คงที่แล้วอาจจะงงว่าใช้อันนี้งามอันนี้ไม่งามนะ
แค่นี้มันก็คือสูตรพื้นฐานที่ใช้กันทั่วไปนะครับแต่ผมแวะมาบอกเทคนิควิธีหนึ่งก่อนเลยว่า น้ำที่คุณผู้ชมใช้ถ้าอยากจะให้ ติดเชื้อแบคทีเรียตัวเนี้ยตัวดีเนี่ยไวๆเพราะคำว่าแบคทีเรียตัวดีคืออะไร การหมักหนึ่งครั้งนะครับมีโอกาสที่คุณผู้ชมจะได้เชื้อตัวอื่นติดมาด้วยในกระบวนการถ้าผิดขั้นตอนบางอย่างเล็กน้อยเช่นหนึ่งถ้าเพื่อนๆเปิดฝาทิ้งไว้อารมณ์แบบเพื่อนๆแบบคิดว่าเขาเรียกอะไรนะเนี่ยเวลาเพื่อนหมักนะครับคิดว่าเอ้ยขี้เกียจมาระบายแก๊สทุกวัน เลยเปิดเนี่ยเปิดแง้มทิ้งไว้หน่อยหนึ่งเลยหรืออาจจะเปิดทิ้งไว้ผมบอกเลยนะครับว่าเชื้อส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อไข่เน่าเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายตัวอื่นที่ไม่ดีต่อพืชเสียด้วยซ้ำแล้วเชื้อแดงเราอาจจะกินไม่ทัน เพราะเชื้อตัวนี้หลักการของมันแรกเลยคือมันไม่ใช้อากาศในกระบวนการนี้นะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดก็ได้แต่ถ้าไม่เปิดคือมันระเบิดเพราะในกระบวนการมันจะเกิดแก๊สไข่เน่าตัวนี้มันก็จะมีแรงดันสูงขึ้นมาและแรงดันก็มีผลต่อแบคทีเรียด้วยนะครับแต่นั้นก็ไม่ต้องลงลึกเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะเปิดระบายแก๊สและอีก ประเด็นสำคัญหนึ่งคือเรื่องของน้ำที่เราจะมาเอาไข่เนี่ยน้ำที่เราผสมตัวเนี้ยทีแรกนะครับเพราะว่าผมจะบอกว่าเวลาผมทำทุกครั้งผมจะมีตัวนำซึ่งผมจะใส่หัวเชื้อเนี่ยครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้แต่เน้นว่าน้ำที่เพื่อนๆต้องใช้จะเป็นน้ำบ่อหรือน้ำแม่น้ำนะครับเพราะว่าในตัวเนี้ยมันจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในธรรมชาติของมันเองอยู่แล้วซึ่งก็จะช่วยให้การติดเชื้อไวขึ้นแล้วในน้ำบ่อน้ำแม่น้ำเนี่ย มันมีสารอินทรีย์มากหรือจะเรียกได้ว่ามีขี้ปลาเยอะนั่นเอง พอมีเยอะตัวจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันก็ขยายตัวได้เร็วหรือจะบอกว่ามันชอบจริตน้ำแบบนี้ก็ได้เพราะผมเคยทดสอบแล้วครับว่าเอาน้ำบ่อน้ำประปาหรือว่าน้ำฝน เอาน้ำฝนกับน้ำประปามาใสและดีสะอาดไม่มีเชื้ออื่นเจือปนแต่การขยายเชื้อของจุลินทรีย์ผมก็ถือว่าช้ากว่าการเอาน้ำแม่น้ำมาแล้วถ้ายิ่งเป็นน้ำประปาเราไม่มีหัวเชื้อใส่ไปโอกาสที่จะติดเชื้อจากการแบบไม่มีหัวเชื้อนำนะครับยากมากหรือถึงขั้นอาจจะเป็นน้ำเน่าไม่ติดเลยก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำบ่อใช้น้ำประปาผมเลยแนะนำว่าต้องเน้นว่าต้องมีหัวเชื้อนำไปสักหน่อยนะครับสัก1ช้อนโต๊ะโดยประมาณซึ่งก็ใช้ไม่เยอะนะสำหรับหัวเชื้อที่จะใส่นำไปแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีหัวเชื้อ มีน้ำบ่อผมบอกเลยว่าโอกาสติดสูง แต่จะใช้เวลาหลายวันกว่าการมีหัวเชื้อนะครับเพราะมีหัวเชื้อมันนำไปแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปลุ้นว่าจะมีเชื้ออื่นเข้ามาปะปนในการกระบวนการหมักเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวสูตรของผมมันก็จะประมาณนี้แหละครับว่าเดี๋ยวผมจะใช้น้ำ 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็เอาส่วนที่ผมผสมทั้งหมดนะเนี่ยมันจะเป็นไข่กะปิแล้วก็ผงชูรสโดยผงชูรสนะครับเน้นนะครับว่า อย่าไปใส่มันเยอะเดี๋ยวจะเข้าใจว่าผงชูรสมันคืออาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ก็จริงแต่กระบวนการการใส่ผงชูรสนะครับควรใส่ให้พอเหมาะเพราะสุดท้ายแล้วถ้าใส่มากความเป็นโซเดียมจะสูงจัดมันจะมีผลต่อพืชเหมือนกันนะครับมีผลต่อตัวจุลินทรีย์เหมือนกันฉะนั้น1ช้อนโต๊ะผมเหมาะสมแล้วครับมันจะเป็นแบบอาหารแรกเริ่มให้จุลินทรีย์ ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนอารมณ์แบบเด็กแรกเกิดเขาต้องกินนมผงก่อนเนี่ยจุลินทรีย์มันก็ต้องการชูรสที่เป็นนมผงสำหรับมันให้มันแข็งแรงแล้วมันก็จะไปกินสารอาหารตัวอื่นขยายตัวมันต่อไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาที่เรากวนทั้งหมดนะครับใส่เข้าไป3ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะ ซึ่งสูตรนี้ผมใช้ประจำเลยอย่างคลิปก่อนๆที่ผมเอาไปราดโรยมะละกอ ราดใส่มะละกอโดยตรงนะครับโดยไม่ต้องผสมน้ำซึ่งมันก็ไม่มีผลใดๆเลย มีแต่ความงามของมะละกอความดกนะครับ ผมก็ใส่ไป2ช้อนแล้วนะครับต่อไปก็ช้อนสุดท้าย ที่ผมพยายามบอกคุณผู้ชมว่าใส่แค่3ช้อน2ช้อนเพราะว่าใส่มากก็ไม่ดีนะครับใส่มาก มีเชื้อติดเชื้อก็จริงแต่แก๊สไข่เน่าจะเกิดขึ้นสูงมากก็คือแก๊สตัวเนี้ยมันจะมีผลต่อพืชตอนที่เราไปฉีดพ่นน่าดูเหมือนกันนะครับจากที่ว่ามันจะได้ของดีก็จะเป็นของไม่ดีไปและผมจะใช้หัวเชื้อนำสักหน่อยแล้วถ้าเพื่อนๆหาหัวเชื้อไม่ได้ผมก็มีแหล่งจำหน่ายหัวเชื้อดีๆให้เพื่อนๆนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วหรือว่าผมได้ทำการปักตะกร้าไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับใช้หัวเชื้อนำมันก็จะผลิตปุ๋ยได้ง่ายเลย สั่งตัวนี้ผมก็จะใส่หัวเชื้อตัวเนี้ย1ช้อนโต๊ะเลย ซึ่งใส่ไปก็ ไม่ได้ไปเปลี่ยนสีของน้ำนะครับ แต่ที่แน่ๆมันมีเชื้อนำไปแล้วนะ ก็ลองกดติดตามกันไว้นะครับผมจะบันทึกผลผ่านการลงคลิปช็อตคลิปสั้นนะ เนี่ย จากนั้นเราก็เขย่านะครับให้เชื้อมัน เดินได้ทั่วเลยแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ความเป็นแคลเซียมกับ แมกนีเซียมเสริมไปนะให้ใส่เปลือกไข่ลงไปในกระบวนการหมักด้วยนะซึ่งขวดก่อนๆผมก็ใส่ประจำเลยแต่ครั้งนี้ผมจะยังไม่ใส่ ผมอยากได้น้ำใสๆแล้วก็ตัวนี้คืออะไรอันนี้คือน้ำซาวข้าว เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้ในเกษตรในส่วนในกระบวนการหมักของผมเหมือนกันนะครับโดยที่ถ้าเพื่อนๆมีน้ำซาวข้าว เพื่อนๆไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้ไข่ที่เราทำ เพียงแค่เพื่อนๆใส่ตัวหัวเชื้อเนี่ยที่เพื่อนๆหมักแล้วหรือว่าจะสั่งซื้อมา ใส่เข้าไปในน้ำซาวข้าวเลยแล้วก็ วางทิ้งไว้ในแดดอ่อนๆเช้าและเย็นพยายามนะครับว่าจุลินทรีย์ตัวนี้ อย่าไปโดนแดดจัดเพราะว่าโดนแดดจัดมันก็เกิดนะครับแต่ว่ามันจะมีความที่ว่าสูญเสียไปด้วยอ่ะเพราะมันก็ไม่ได้ชอบแดดร้อนเป็นไฟขนาดนั้นนะครับ ซึ่งน้ำซาวข้าวผมก็จะทำการ เทมันไป ถ้าสูตรตายตัวผมไม่มีนะครับผมก็จะเทมันไปประมาณโอ้หลายช้อนโต๊ะอยู่แต่คือผมจะอาศัยเทโจ้ลงไปเลย ซึ่งในกระบวนการหมักน้ำซาวข้าวผมชอบอย่างหนึ่งคือ เชื้อมันค่อนข้างจะบริสุทธิ์ถามว่าบริสุทธิ์ยังไงนี่แบบขวดเนี้ย เห็นปะลองสังเกตนะครับว่าเชื้อจะค่อนข้างแดงออกชมพู แต่ขวดเนี้ยจะค่อนข้างออกไปทาง นวลๆส้มๆขาวๆซึ่งผมบอกเลยว่ากลิ่นก็ต่างกัน กลิ่นของการหมักแบบกระบวนการไข่จะค่อนข้างมีแก๊สไข่เน่าที่สูงแล้วนานกว่าแก๊สจะหมดแต่ในกระบวนการหมักน้ำซาวข้าว แก๊สจะน้อยครับกลิ่นแบบสบายมากแล้วก็ใช้งานได้ดีแต่เรื่องความเข้มข้นของปุ๋ยตัวนี้อาจจะเทียบเท่าได้กับ15 15 15 ของปุ๋ยเคมีทั่วไปนะครับเนี่ยหลังจากที่เราใส่หัวเชื้อไปแล้วนะครับก็ปิดฝา แล้วก็เขย่า แล้วทิ้งไว้ที่แดดช่วงเช้ากับช่วงเย็นก็คือหาทำเลที่มันไม่โดนแดดช่วงเที่ยงกับช่วงบ่ายจะดีนะครับตัวจุลินทรีย์จะได้เข้มข้นดีเนี่ยหลังจากทิ้งไว้ประมาณ 7-10 วันมันก็จะออกมาแดงประมาณนี้เลยนะแล้วกลิ่นก็จะไม่รุนแรงเหมือนกับตัวของจุลินทรีย์แต่ผลของปุ๋ยก็แตกต่างกันด้วยนะครับ ตัวของจุลินทรีย์ตัวนี้จะให้คุณค่าทางอาหารที่ผมบอกไปอยู่ที่เป็นปุ๋ยคล้ายๆ15 15 15 สูตรเสมอนะแต่ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆฮอร์โมนเสริมอะมิโนจำเป็นของพืช เป็นส่วนเสริมนั่นเองนะครับเหมือนอารมณ์คนกินอาหารเสริมกินวิตามินบีรวมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสูตรที่ผมหมักจากไข่ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันทีหลังนะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจากแม่น้ำแล้วใส่ในกระบวนใน ใส่ไข่3แบบที่ผมทำไอตอนแรกพูดวนละ แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะทำเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำประปา น้ำประปาผมก็จะคล้ายๆกันเลยครับ ผมก็จะใส่หัวเชื้อไปเนี่ย3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่มี กะปิ ผมแนะนำเป็นน้ำปลาก็ได้นะครับทดแทนกัน1ช้อนโต๊ะได้เหมือนกัน เป็นน้ำปลาแท้น้ำปลาอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ ดีเหมือนกันอันเนี้ย คือน้ำประปา เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่า นานไหมกว่ามันจะ เป็นน้ำแดงๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยหรือ มันอาจจะไม่เป็นเลย เพื่อนๆลองดูคลิปสั้นที่ผมจะลงหลังที่นี้ก็ได้นะครับกดติดตามช่องไว้แต่ผมพูดได้เลยว่า 50-50 มีโอกาสที่มันจะไม่เกิด และเกิดผมก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุใดๆนะครับแต่ว่าไอ้สูตรที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ จากน้ำซาวข้าวแล้วมีหัวเชื้อเกิดชัวร์ นะแล้วจากน้ำแม่น้ำไม่มีหัวเชื้ออันนี้มีเปอร์เซ็นต์การเกิดมากกว่าน้ำประปาเยอะ นะแต่ผมแนะนำเลยว่าถ้าอยากทำเป็นมืออาชีพ ไม่เสียเวลาใส่ขวดแล้วมันระเบิด เพราะว่าถ้าไม่มีจุลินทรีย์เนี้ยโอกาสที่ขวดจะระเบิดก่อนมีโอกาสสูงเพราะว่ามันเป็นแก๊สไข่เน่าก่อนมันคือไข่ มันเน่า แต่ถ้าจุลินทรีย์เรามีหัวเชื้อเนี่ยถ้าอยากเป็นมืออาชีพสั่งหัวเชื้อมาสักขวดหนึ่งแล้วมาขยายได้เป็นหมื่นลิตรผมพูดเลยเป็นหมื่นลิตรเพราะสุดท้ายคุณก็จะมีหัวเชื้อรุ่นต่อไปให้ได้ใช้งานแต่ลองครับลองเอามันไปศึกษาลงลึกเพราะอะไรที่วันนี้ผมเอาเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาพูดเข้าเรื่องเลยแล้วกันสุดท้ายตัดจบสรุปแล้วนะครับวันนี้ที่ผมพยายามนำเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งที่พี่ๆเกษตรท่านอื่นเขาก็พูดสอนกันมาเยอะแล้วแต่ที่ผมมาพูดวันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆตระหนักเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับเพราะทุกวันนี้ บริษัท เคมีภัณฑ์บริษัทเกษตรใหญ่ๆเจ้าใหญ่ๆเขาเริ่มที่จะประยุกต์นำเจ้าตัว PSB เนี่ยครับมาสกัดเป็นสารเข้มข้นแล้วมาจำหน่ายให้เราในรูปแบบของธาตุอาหารเสริมกรดอะมิโนจำเป็นของพืชฮอร์โมนเร่งต่างๆนานาซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆเข้าใจหลักการมันแล้วเข้าใจในส่วนของตัวเองว่าเราใช้งานยังไงซึ่งมันต้องทดลองครับเพื่อนๆต้องพลิกแพลงล้มลุกคลุกคลานแต่ที่แน่ถ้าเพื่อนๆเข้าใจหลักการในการสร้างมันในการนำมันไปใช้แล้วเพื่อนๆก็ไปเรียนรู้หน้างานกับสวนของเพื่อนๆเองผมเชื่อว่ามันสามารถลดต้นทุนของค่าปุ๋ยได้มหาศาลเลยซึ่งในผลบางผลวิจัยเขาบอกว่า ไม่ใช่บางผลหลายผลวิจัยในหลายๆประเทศเขาก็บอกนะครับว่าเจ้าตัว PSB หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราเนี่ยมันสามารถไปช่วยลดการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนของเกษตรอินทรีย์เกษตรเคมีที่ใส่ปุ๋ยตัวไนโตรเจนสูงๆได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะไปช่วยย่อยสลาย ในพื้นที่เกษตรย่อยสลายสารอินทรีย์แล้วปลดปล่อยเป็นไนโตรเจนที่สูงพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วถ้าเพื่อนท่านใด ชอบความรู้ดีๆ แล้วคอนเทนต์เกษตรดีๆ ของผมรู้สึกมีประโยชน์ รู้สึกชื่นชอบ ก็ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกผมผลิตคอนเทนต์ที่ดีมีประโยชน์ เพื่อพัฒนาวงการเกษตรกรรมของบ้านเรา ให้ก้าวไกลโด่งดังไปถึงระดับโลกให้ได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมวันนี้หมดแค่นี้ สวัสดีครับ
ถ้าชอบและเป็นประโยชน์กดติดตามให้ด้วยนะ จะได้มีแรงทำคลิป ขอบคุณครับ